อุ้ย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  ไม้ลูกตุ๊ด อุ้ย อยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว เข้าเสาแล้ว ออกมา ฮะ อุ้ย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  อุ้ย สวายตกใจ ใช่เหรอคิว ใช่อะนะ หมดแรงเลย กูดู อุ้ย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  อุ้ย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  อุ้ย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 มันชอบ action นี้นี่หว่าคิว กระตุกกระตุกเหรอ กระตุกกระตุกกระตุกเหรอ โอ้ยมันชอบกระตุกกระตุกเว้ยแบบเหมือนป๊อป สวย เดี๋ยว เปลี่ยนสีไหม เปลี่ยนสีหน่อย เปลี่ยนสีก่อนเปลี่ยนสีก่อน เผื่อมันจำได้ กี่ดาวรูนี้ กี่ดาวรูนี้
ไม่รู้เราคิวให้ห้าดาว
เฮ้ยฟองออกรูน่ะมันมันออกไปปะวะ
ยังออกมาฝั่งนี้
ฮะ
เราออกฝั่งนี้เราตีเข้าเล้าไก่เลย เนี่ยช็อต
ไม่มีนูนไม่มีอะไรเลยเนาะ ไม้ลูกตุ๊ด อุ้ย ดูแล้วดูแล้ว อุ้ย ดูแล้ว ดูแล้ว ไม้ลูกตุ๊ด อุ้ย ดูแล้วดูแล้ว ดูแล้ว อยู่แล้ว เข้าเสาแล้ว ออกมา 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 อุ้ย ออกมา โอ้ เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ ออกมาโอ้โหหมู หมู ออกมา โอ้โห หมดยังลูก ออกมาเข้าไม่ได้ลูก ออกมา โอ้ย แล้วครับ วืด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  อึดอึดสวิงเร็วเร็วสิสวิง
ช่วยตัวเองครับ
ช่วยตัวเองครับ ออกแล้วเดี๋ยวกลับมาซ้ำ เฮ้ยเฮ้ยสวิงตาย เดี๋ยวนะ สวิงมันไอ้นี่วะ ไอ้ที่ล็อกแม่งไอ้นี่ งามไส้ทำไงล่ะครับ แป๊บนะครับ เฮ้ยสวิงที่ล็อกมาเลยนี่
ผมปล่อยกล้องก่อนวะ
ไม่ต้องไม่ต้อง ถ่ายไว้ ตกเองช้อนเอง นักเลงพอ ตกเองช้อนเองนักเลงพอ ไม่ต้องพึ่งใครทั้งนั้น โอ้ย โอ้โห ติดดิ โอ้โหอุปสรรคเยอะจริงๆ ฮะ โอ้ โห ตัวสั้นนะ แต่แม่งโคตรอ้วนเลย โอ้ รอดแล้ว ชะโดบึงสำราญ อ้วนมากอะ ตัวนี้สั้นๆอย่างนี้ ถ้าปลาเขื่อนปกติก็น่าจะ น่าจะสัก สามโลกว่าสี่โลมั้ง นี่นี่น่าจะมีหกโล โอ้โห ตามหาอยู่นานเหมือนกันนะเนี่ยแม่หมู เห็ดใจร้าย รอด อ้วนตับเลย เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวชั่งให้ดู เดี๋ยวนะ เดี๋ยวชั่งให้ดูคาดว่าน่าจะมีหกโลอ่ะมันอ้วนมากอ่ะ อ้วนแบบอ้วนสุดๆ นิดเดียวนะ ล็อกอยู่เลย นี่ โอ้โห แน่นตับเลย หกโลอะ ไม่ได้ไม่ชั่งเขาดีกว่า จะได้ ขึ้นมาพักหนึ่งแล้ว เดี๋ยวพักเขาในสวิงนะ โอ้ พักในสวิงเห็นไหม ใหญ่มาก ชะโดอ้วน แรงดีนะชะโดที่นี่ ไปเอง ไปเองไปเอง โอเค โดนแล้ว กลับมาซ้ำได้เรื่องนะ ปลามันอยู่ที่ไหนมันก็อยู่ที่เดิมอะนะ นี่ครับ ใจร้าย สีนี้เลยเมื่อกี้ตัวนี้เลย ไป